เอ็มร้อยห้าสิบ
ศึกจ้าวมวยไทยสนับสนุนโดยเครื่องมือไฟฟ้าซูโม่แรงกว่าที่คิดโดยบริษัทสยามโกลบอลกรุ๊ปจำกัดยาแก้ไอตราอาปาเช่ เวนส์มอเตอร์ปั๊มน้ำพัดลมเวนส์โดย ดี เอ็น World Supply เครื่องเชื่อมโรเวลโปรเฟชชั่นอลโดยซอยฮักลูฟ มอเตอร์ปั๊มน้ำพลังช้างยนต์ต้องไทยสินโดยไทยสินมอเตอร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับไทยทีวีสีช่องสามขอนำทุกท่านมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเพื่อชมการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่สิบธันวาคม คู่เอกของรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงจะพบกับศรีเมืองไผ่อำนาจมวยไทย และยังมีคู่มวยประกอบรายการนะครับชาละวันสอธนาเพชรจะพบกับมหาหินสอธนบวร คู่รองคู่เอกนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างยอดซูซันสอโชคนิตยาจะพบกับนรงน้อยลูกมะขามหวาน และคู่เปิดหัวนะครับคมเพชรป่าลั่นกรุ๊ปจะพบกับเหล็กไหล เอ็ม ยู เอ็น บนเวทีพร้อมและเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับก็เป็นธรรมดานะครับเราพบกันทุกวันเสาร์เที่ยง สิบห้า นาทีช่อง สามถ่ายทอดสดชมจนถึงบ้านครับ ก็ต้องขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาครับผู้ซึ่งสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีตลอดมาครับโดยแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่เดิมมีรางวัลน็อกด้วยการเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยถือเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกเอาไปเลยหนึ่งหมื่นถ้าช้าเจ้าจระเข้ว่าน็อกเอาไปสามหมื่นบาทครับชกและเกิดบาดแผลแตกเป็นค่ารักษาพยาบาลจากแอนตาซินนะครับเข็มละห้าร้อยบาทครับนั่นก็ด้วยความปรารถนาดีจากในห้างวินัยวีระผู้ชงติดตามชมบนเวทีประวัติเชิญครับ
อ่ะสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เมนูมื้อเที่ยงนะครับ ออกสตาร์ทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ กางเกงสีแดงก็คือคมเพชรป่าลั่นกุ๊บนะครับ ชื่อจริงว่าเอกชัยสังประโคนนักชกจากบุรีรัมย์ หกสิบเอ็ดครั้งชนะสี่สิบเจ็ดแพ้สิบสี่ครับอายุยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร ร้อยตำรวจเอกจำรูนคำมาครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะน้ำเงินก็คือเหล็กไหลชอประดิษฐ์นะครับ ชื่อจริงว่าเฉลิมเกียรติฤทธิเดช มาจากแดนหมูย่างจังหวัดตรังนะครับ ผ่านสังเวียนเลือดมาแล้วห้าสิบแปดครั้งชนะสี่สิบสามแพ้สิบห้า อายุยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรลูกศิษย์ของประดิษฐ์เอ็มยูเดนครับทีมงานบางหยาแล้วครับมาเชียร์ สวัสดีครับคุณครับพองครับ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับกรรมการธินกรณพัทรุงณพัทลุงนะครับ กรรมการให้คะแนนสามท่านมีอวยพรเขียวกุ้งประธานสุคนธปฏิภาค และธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับ ก็สวัสดีครับคุณนกครับ
อ่ะบุรีรัมย์กับเมืองตรังคุณขาพอง
ก็คู่มวยวันนี้ บรรยากาศภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ก็แหมคลึกครื้นเลยนะครับวันนี้
ครับ
ก็เป็นเสาร์ที่สิบธันวาคมนะครับก็ใกล้ที่จะ หมดปีเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ มวยช่องสามของเราก็ยังคงความเข้มข้นไว้เหมือนเดิม
โดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณเงาพอง
ครับ
ล็อกถล่มทลายครับ
<laughs> ใช่
แม่ภาษามวยก็บอกว่าเซียนยูรูหมูอยู่คอนโด ขึ้นชั้นสูงเลยครับ
ใช่
อ่ะว่ากันไปครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ดัชนีหลักทรัพย์ ทีมงานผู้บริหารนะครับคุณเถลิงอยู่บำรุงคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจ คุณไพบูลย์แก่นนาคำคุณธรรมนูญช่วยกันครับหารางวัลพิเศษมาเยอะแล้วครับนาทีนี้ โชคดีมีรางวัลสนับสนุนเป็นหน้าที่ของนักมวยคุณเหงาพองครับ
แน่นอน บนเวทีนี้ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วครับ
ไปรื้อประวัติได้คุณเหงาพอง
ฮะ
ใครที่คิดคดทรยศกับวิชาชีพนะ
ไม่ได้ไม่ไม่เจริญนะ <laughs> ไม่
จบไม่สวยจบไม่สวยคุณเหงาพองไปดูได้
ไม่ได้ลุ่งไม่ลุ่งสักคน
ไปรื้อประวัติดูได้เลยครับ
ใช่ใช่
เราอยู่วงการมวยมาเกือบสามสามสิบปีเนี่ยไปรื้อประวัติดูได้ครับ
ครับ
ใครที่คิดไม่ดีกับวิชาชีพมวยไทยนี่มันเหมือนมีมนต์ต้องสาปอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
อืม
ท้องเสีย ปวดท้อง ท้องอืด แน่นท้อง เลือกกระต่ายบิน ฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย
บำรุงโลหิต บำรุงประสาท
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงโฉมใหม่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จะซื้อแทรกเตอร์ อย่าให้กำแพงความคิดมาขวางใหม่คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เครื่องยนต์ สี่สิบ แรงม้า เกียร์ Synchro Shuttle ฐานล้อปรับได้ สาม ระยะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก้าวสู่ชีวิตที่ดีกว่า
ว้าว
ตกลงจะกินไก่หรือกินน้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม อร่อยจนลืมกินไก่
แม่ ประนอมคู่ครัวไทย
ที่ Select Tuna เราคัดสรรทูน่าจากแหล่งปลาชั้นดี เพื่อให้แน่ใจว่าคุณค่าโปรตีนสูงไขมันต่ำและโอเมก้า สาม จะส่งตรงถึงมือคุณ Select Tuna ขนาดใหม่
เอ็มร้อยห้าสิบ
ผู้ชมคะก่อนที่จะชมมวยกันต่อนะคะจะขอแนะนำผู้สนับสนุนมวยคู่ที่สองในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะคะซึ่งเป็นการพบกันระหว่างยอดสุซันสอนิโชคนิตยาฝ่ายแดงพบกับนรงน้อยลูกมะขามหวานฝ่ายน้ำเงินค่ะผู้สนับสนุนมีดังนี้นะคะ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตยาฆ่าพยาธิเบนด้าห้าร้อยกล่องสีเหลืองหลอดไฟ แอล อี ดี และสายไฟเรเซอร์ทนประหยัดสัมผัสได้วางจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าและร้านไฟฟ้าทั่วไปปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นลูกหมากรถยนต์ตราหัวม้า บี เค พี ลูกหมากชั้นดีคุณภาพสูงมีจำหน่ายแล้วที่ร้านศูนย์บริการซ่อมช่วงล่างทั่วประเทศ หนังสือเปิดกลุ่มมหาสมบัติหลวงวิจารณ์จิรนัยโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามสิบ มีจำหน่ายที่ร้าน ซี เอ็ด Book ทุกสาขาเวเบอร์ไดซิลผลิตภัณฑ์กันซึมชนิดอะคริลิกตัวจริงยืดหยุ่นสูงสุดถึง หก เท่าเป็นกันซึมก่อนปูกระเบื้องบ้านรั่วแก้ได้ด้วยเวเบอร์ตราตุ๊กแกจิวจ้างปูซันสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายมีจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศค่ะสอบถามข้อมูล ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ ชมกันต่อบนเวทีค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนท่านค่ะ
ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญครับซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงยาสมุนไพรจริงใกล้ครูเปลี่ยนกล่องใบบำรุงร่างกายของอาจารย์ทศพรตาทิพย์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หก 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 ติดตามชมยกต่อไปครับ
อ่ะเรียนย้ำวันสถาปนาสนามมวยค่ายอดิศรอีกเวทีหนึ่งนะครับคุณอาพอง
ครับ
เวทีนี้ก็สร้างซุปตามาเยอะแยะมากมายในอดีตวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับที่ป๊อปพลรัตน์รอดรักษาครับประธานชมรมมวยสยามภาคกลางบวกภาคตะวันออกจัดรายการดีนะครับไปดูยอดไอแอดระดับประเทศทั้งนั้นเพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัตน์ใส่กับซีอุยสิงห์มาวินคู่นี้ระเบิดเถิดเทิงแน่คุณขาพอง
ต้องสนับสนุน
เริ่มสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ไปสนับสนุนพี่บ๊อบกันหน่อยครับ
อ่า
มาบนเวทียกสองนะครับ อย่างหลังจากยกแรกนี่ดูชั้นดูเชิงกันพอหอมปากหอมคอนะครับยกนี้ก็เริ่มที่จะรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ถ้าเป็นศัพท์สมัยใหม่คุณขาพอง
ว่า
ยกแรกยกหนึ่งยกสองเขาบอกต้องดู จี พี เอส ก่อน เอออย่าพาไปหลงตกท้องร่องไม่ได้นะเออ จี พี เอส บางทีบางครั้งพาตกท้องร่อง
แต่แต่บนบน
อ้าวมวยบางทีบางครั้งดึงไปดึงมาดึงมาดึงไปเป็นไงล่ะเออ
ดึงจน ดึงจนสายขาด
เออสามยกนี่โดนสะสมเปาะแปะเปาะแปะมันช้ำนะคุณนะของมวยนะ
ใช่ใช่
ทำได้ต้องทำฉายได้ต้องฉายครับ
แหมแหมนี่แข้งซ้ายกับแข้งขวาแลกประสานกันเลยนะครับ วงใน รูปร่างทั้งคู่นี่แม่ถือว่าช่วงชกนี่สวยทั้งคู่แล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
เศษเศษทั้งคู่ครับเจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบสาม
ใช่ ครับ
เด็กรุ่นใหม่คุณขาพอง
ใช่
โครงสร้างสรีระ อาหารการกิน ไม่เหมือนยุคผมนะ ยุคผมเป็นขอข้าวก้นบาทก่อน
ระหว่างที่แลกเข่ากันนี่นี่แหมคมเพชรเองนี่ก็ ไม่ได้ระวังข้างบนเลยนะครับลอยหน้าลอยตานี่แหมผมก็เสียวไส้แทนคมเพชรเหมือนกันถ้าเหล็กไหลมีศอกมี อาวุธสั้นๆก็มาทีนะแม่โอ้โหแข้งซ้าย
เอามาแล้วมาแล้ว สายไฟพเนียงจากเมืองตรังนะครับ
ใช่
ลุงพุทธล้อเหล็กดูอยู่หรือเปล่าครับ
ตอนนี้วงในนะครับแลกวงในกันอีกครั้งหนึ่ง เข่าซ้ายของคมเพชร ก็ถือว่าเข่าในชุดแรกๆนี่ยังไม่มีไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้คู่ต่อสู้นะครับ
ใจเย็นๆคุณขาวพอง
จะเป็นการวัดพลังแขนกันมากกว่า
ปีห้าสิบเก้ากับยุคคุณขาวพองนี่มันคนละเรื่องเดียวกันคนละเรื่องเดียวกันครับ
โอ้ ใช่ ถีบซ้ายยัดเข้าไปตรงๆครับเหล็กไหล ถีบขาหลังนี่ ถีบถีบซ้ายแล้วก็เตะซ้าย
ต้องบังนะคุณขาวพอง
รับเยอะไม่ได้
เอาท่อนแขนเอาชายโครงเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก ต้องเก็บอาวุธให้อยู่นะครับ ทำเป็นเล่นไปฝนตกทีละเม็ดสองเม็ดมันก็เปียกเหมือนกันนะคุณขาวพองนะ
<laughs> เปียก
เออเปียกนะอ่ะธินกรณพัทลุงครับ บนพึมพำพึมพำออกอาวุธหน่อยน้อง
ถีบ ยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งทางด้านคมเพชรและเหล็กไหล คมเพชรยังรอจังหวะอยู่เหล็กไหลเตะซ้าย ศอกมามาแล้วเริ่มจะมีศอกแล้วนะครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับสัญญาณเตือนแล้ว หน้าลอยหน้าชดเป็นเรือประมงเข้าฝั่งนี้ต้องระวังครับ
ใช่
แม่ในอดีตในป่าลั่นกรุ๊ปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณอาพองทำมวยแข็งแรงน้ำเงินทีมบางหยานเดี๋ยวกลับมาครับพักอีกครั้งหนึ่ง
ปุ๋ยตรามาบินช่วยผลผลิตเบ่งบานใช้ได้ทุกพืชพันธุ์ปุ๋ยตรามาบินปุ๋ยแรงพลังมาปุ๋ยมาพลังแรง
ปรากฏการณ์ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตร ซี โอ ทู ต่ำสุดๆพร้อมเทคโนโลยีใหม่
คุณล่ะ Blue Power หรือยัง
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
เจ็ด โปโลมีผลิตภัณฑ์คุณภาพเจ็ดคุ้มเครื่องมือเกษตรเครื่องมือทำความสะอาดปั๊มน้ำเครื่องเชื่อมปั๊มลมเครื่องมือก่อสร้างเครื่องมืออุตสาหกรรม
โปโลแรงทะลุพิกัดโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป
ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณพ่อ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณ
ยาบำรุงร่างกายจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังมีส่วนผสมของสมุนไพรสิบเอ็ดชนิดกินครั้งละหนึ่งแคปซูลวันละหนึ่งครั้งก่อนนอนจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
เอ็มร้อยห้าสิบ
ปุ๊บปั๊บรับทองกับม้าบิน Member Card นะคะสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกบัตรม้าบิน Member Card ค่ะในช่วงนี้จะมาลุ้นรับทองกันนะคะซึ่งจะเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทแบ่งเป็นสองรางวัลด้วยกันรางวัลละห้าสิบสตางค์ จะเป็นสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกบัตรและร้านค้าที่รับสมัครนะคะโดยวันนี้ค่ะ คุณอเนกเรืองเจริญผู้จัดการภาคบริษัท ไอ ซี พี Fertilizer จำกัดปุ๋ยตราม้าบินจะมาเป็นผู้มอบโชคให้นะคะและก็จะมาลุ้นรางวัลที่ที่เดียวค่ะเชิญเลยค่ะ สมัครมาเป็น สมัครเป็นสมาชิกบัตรม้าบิน Member Card กันเยอะๆนะคะจะได้มีโชคแบบนี้ค่ะสำหรับสมาชิกบัตรค่ะคุณสมชายเที่ยงธรรมและร้านค้านั่นคือร้านพรสวรรค์เคมีเกษตรแก๊สจากอำเภอเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ลูกบาศก์ยนต์ตองหนึ่งครับที่หนึ่งของลูกบาศก์รถยนต์โชคอัพพารากอนโชคอัพมาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำของบางกอกออโต้พาร์ทโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์เวสผู้ผลิตและจำหน่ายมอเตอร์ไฟฟ้าปั๊มน้ำพัดลมสินค้าดีมีคุณภาพมาตรฐานสากลต้องเวสเท่านั้น ยาหมองตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อการปวดบาดเจ็บอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยและยาน้ำมันกวางลงครับยมเดียวสดชื่นบรรเทาอาการจมูกบิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลงใช้สูดดมทามาบางตามคอหน้าอกดมเดียวสดชื่นติดตามชมยกต่อไปครับ
ศึกอีซูซุดีแม็กบลูพาวเวอร์แรงสถานโลกนะครับร่วมทายผลรุ่นโชคทองคำมูลค่านับแสนรางวัลที่หนึ่งสร้อยคอทองคำหนักสามบาทรางวัลที่สองสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงสามสิบรางวัลแหมรวมรางวัลนี้ก็มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับนักมวยที่ท่านคิดว่าใครจะเป็นแชมป์อีซูซุครับครั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจะจับฉลากกันวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะครับก็ส่งกันเข้ามานะครับตาม ศูนย์ของอีซูซุทั่วๆไปนะครับ
อ่ะตามกันต่อครับครึ่งทางแล้วครับ ได้เวลาขย่มเขย่าแล้วครับ คมเพชรป่าลั่นกรุ๊ป นักสู้จากเมืองมวยบุรีรัมย์เหล็กไหลชอประดิษฐ์ จากจังหวัดตรัง โหน่งนาสารอยู่ไหน เอาครับเด้งแล้วครับทีมงานบางหยานโหน่งนาสารลอยหรือเปล่าเอาครับคุณขาวพอง
เหล็กไหลนี่มีเข่าเบิ้ลนะครับเข่าเตะซ้ายทีหนึ่งแม่คมเพชรตอนนี้
นี่แหละ
รีบต้องเป็นฝ่ายฝ่ายรับบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเหล็กไหลนี่แม่เข่าชุดเมื่อสักครู่นี้ ไปแล้วก็เสียบได้ถนัดนะครับเตะซ้ายทีหนึ่งเหล็กไหล คมเพชร
โอ้ย
แม
มาแล้วคุณขาวพองแหลมแหลม
่
แหลมแหลม คอเข่ามาแล้วเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปอ้าว สนุกแล้วนะครับเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วครับศึกเจ้ามวยไทย
สะดุ้งนะครับ
เมนูมื้อเที่ยงมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เออ
แม
ไม่ใช่ขุนเข่าถูขี้ไคลเหมือนอาจารย์สุรัตน์ว่า
่ ไม่ใช่โอ้เตะซ้ายมาอีกสองทีครับเหล็กไหลมาขยี้เลยนะครับตอนนี้คมเพชร คมเพชรจะคมหรือไม่คมโดนเข่าซ้ายของเหล็กไหลเข่าซ้ายทีหนึ่งเสียบเข้ามาตรงๆคมเพชรก็พยายามจะคืนด้วยเข่าเหมือนกันเหล็กไหลเข่าขวาได้ทีหนึ่ง
เอาครับ ปลาร้าหลนสตอเดือดใครจะมันกว่ากันคุณขาพอง
อ่า
อาหารดีมีรสชาติชื่อดังทั้งคู่ครับ ตั้งไว้แพงหน้าอ้าวตีไม่ได้ครับธินกรแงะออกมา
ตอนนี้ดึงออกมานิดนึงนะครับทางด้านเหล็กไหลดันเข้าไปดันเข้าไปเข่าขวาตาม คมเพชรอยู่ข้างในนะครับแม่โดนเข่ายัดตรงๆเข้าไปอีกของทางด้านเหล็กไหล
ตั้งฉากเก้าสิบองศาแล้วกดลงมานะครับแข้งซ้ายตีนซ้ายศอกซ้ายเข่าซ้าย แม่คมเพชร ต้องขยันจ่ายบ้างนะครับคมเพชร
รับอย่างเดียวไม่ได้
เป็นพ่อบุญรับได้ไม่ดีคุณครับพอง
ใช่
เป็นพ่อบุญธรรมเขายังชั่วแต่เป็นพ่อบุญรับมวยไทยนี่ไม่ไหวครับ
โอ้โหถีบยัดเข้ามาอีกนะครับ แม่ซ้ายผ่านตลอดจริงๆนะครับของทางด้านเหล็กไหล
คืนได้ต้องคืนคืนได้ต้องคืนอย่าเก็บไว้อาวุธ คืนมาต้องคืนตอบเออ
อ้าวเริ่มคืนเข่าได้ทีเหมือนกันแม่แต่ยกมากันเลยนะครับ โอ้ตอนนี้เอาหมดยกซะก่อนครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับ
ไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนคิดเคียงข้างทุกชีวิตนั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะจึงจัดอุปกรณ์ฝึกซ้อมมวยต่างๆเหล่านี้มามอบให้แก่โรงเรียนต่างๆนะคะซึ่งวันนี้ค่ะได้มอบหมายให้คุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจผู้แทนบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนคิดเคียงข้างทุกชีวิตมามอบให้กับสองโรงเรียนด้วยกันค่ะจากโรงเรียนบ้านหนองนกเขาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งมีคุณมานพเรินไทยสงฆ์และคณะนะคะมาเป็นตัวแทนรับมอบไปให้แก่เด็กๆเลยค่ะอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะจากโรงเรียนฝางวิทยายนอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะโดยมีคุณยอดพยัคฆนาวินอาสนาทิพย์นะคะครูชำนาญการพิเศษและคณะก็มารับมามอบให้กับเด็กๆมาเป็นตัวแทนเลยนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนใดที่มีความปรารถนาจะนำอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ไปให้แก่เด็กๆติดต่อมาได้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยค่ะเชิญชมมวยบนเวทีกันต่อค่ะ
ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนึกถึงยาธาตุจอมทองครับ ท่อ เอส ซี จี ที่สุดแห่งความมั่นใจทุกการใช้งานมาตรฐานแห่งคุณภาพด้วยสัญลักษณ์ตราช้างได้หกเหลี่ยม วาโบลีนหนึ่งร้อยห้าสิบปีแห่งพลังขับเคลื่อนระดับโลกครับแทรกเตอร์อีเซกิรุ่น สี่สิบ และ สี่สิบห้า แรงม้าพลังล้นทนทุกงานโดยบริษัทอีเซกิเซลจำกัด ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด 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 ติดตามชมยกต่อไปครับ
อ่ะปาลอฮาเล่คุณสากลชัยฉิมพีนะครับเพื่อนรักของคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจเรียนย้ำมาครับทุกวันจันทร์วันพฤหัสวันเสาร์มีมวยเปิดให้ชมฟรีครับที่สนามมวยมาตรฐานเวทีสนามมวยเชียงใหม่บ็อกซิ่งสเตเดียมคุณขาพองยังคิดถึงอยู่นะ
ยังคิดถึงอยู่ยัง
ติดแอร์ติดแอร์มาตรฐานมวยพลิกล็อก
<laughs> ไม่
ระเนระนาดเหมือนกันเพิ่งไปเยี่ยมเยียนมา
ต้อง แหมแต่ผมต้องไปสักทีไง
ไปหน่อยไปหน่อยตัดให้กับชมรมลูกหลานนายขนมต้มหน่อย
โอเค โอ้ตอนนี้ยกสี่มานี่ทางด้าน เหล็กไหลลุยแหลกเลยนะครับ โอ้ทั้งศอกทั้งเข่า คมเพชรเองก็สู้ด้วยเข่าเหมือนกันนะครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเหล็กไหลเข่าซ้ายได้ทีหนึ่ง ผม
จะยืนซึมยืนเศร้ายืนเฉาไม่ได้คุณอาพองบนเวที
ไม่ได้
เออ มัวแต่ไปกังวลเรื่องปัญหาทางบ้านนี่ไม่ได้นะครับบนเวที
โอ้
ต้องเคลียร์ต้องตัดปัญหาทุกอย่าง ทำหน้าที่ให้เต็มที่
ใช่
มีหนี้มีสินอะไรลืมไปก่อนคุณอาพอง
โอ้เข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เข้ามานี่คมเพชรพยายามสู้เข่าตรงๆเหมือนกันเอาฮึดแล้วคมเพชรฮึดขึ้นมา แม่ รับอยู่ข้างเดียวก็ไม่ได้นะครับตามที่คุณนกบอกนะครับว่าต้องคืนบ้าง
เออ
ตอนนี้คมเพชรฮึดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เข้ามาไหลเตะซ้าย
โอ้ย
คมเพชรก็คืนด้วยเข่าซ้าย
แม่ซ้ายดอกนี้ ซ้ายยาวๆจากจังหวัดตรังเลยครับอ้าวดื้อแล้วดื้อแล้วเริ่มจะดื้อแล้วครับคมเพชรสงสัยแกเป็นกระท้อนนะคุณขาพอง
ยิ่งทุบยิ่งอร่อยเอา
เออต้องให้โดนทุบก่อนถึงเครื่องจะร้อน
เอา เอาละครับตอนนี้คมเพชรฮึดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากรับอยู่พักหนึ่งตอนนี้เข้ามาไม่ได้นะครับ แม่หัวจิตหัวใจก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ไม่สู้ขึ้นมานี่เจ็บนะครับขึ้นเวทีแล้วต้องสู้เอาตัดล่างไปทีหนึ่งคมเพชร
เอาครับเริ่มจะเบียดขึ้นมาเอียดขึ้นมาแล้วครับร่างกายหัวใจอาวุธ เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันครับอย่าไปอ่อนเนื้ออ่อนนุ่มข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ แม่คู่แรกก็อร่อยเหาะแล้วครับ รูปร่างโครงสร้างอัตลักษณ์คล้ายๆกันครับอายุเท่ากันแต่ว่าอยู่คนละภาคเท่านั้น สิงห์อีสานกับเสือใต้คุณน้ำพอง
เหล็กไหลมีแข้งซ้ายยังหนักหน่วงอยู่นะครับเอาเข่าซ้ายเข่าซ้ายไปอีก คมเพชรคืนด้วยเข่าขวาเหมือนกันเอาละคืนด้วยเข่าเหมือนกันนะครับคมเพชร แต่ถ้าฮึดขึ้นมานี่ก็สนุกแล้วครับ แทงหนักไปทีคมเพชรเข่าซ้ายตีได้ทีหนึ่ง
เอาละครับอย่างนี้สนุกครับ
แต่เหล็กไหลก็ยังมีเข่า รบกวนไว้ตลอดเหมือนกัน
อย่างที่เรียนไว้คุณน้ำพอง คนเราพอมีโอกาสต้องคืนก็ให้กับสังคมบ้างครับ มวยไทยก็เหมือนกันครับ
อาวุธต้องคืน
รับไม่ได้ต้องคืนต้องคืน
โอ้เหล็กไหล เตะซ้าย
เอออย่างนี้สนุกครับรวยและรู้จักแบ่งปันครับเดี๋ยวกลับมา
มิตซูบิชิไทรทันพันใหม่หน้าเข้ม พลาดไม่ได้ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์เอ็กซ์โปมิตซูบิชิออกให้สูงสุด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รวมประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เมื่อปวดเมื่อยตามร่างกายใช้ยาหม่องขาวตราลิงถือลูกท้อ
วิงเวียนศีรษะใช้ยาหม่องขาวตราลิงถือลูกท้อ
จำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
นี่คือแก๊งเสือใบแคบพวกนี้มันชอบเกาะแกะครับ แถมกวนใจสุดๆเหมือนพวกวัชพืชเลยครับงั้นใช้เรดโบรดอฟจะวัชพืชแก๊งไหนก็เสร็จเรดโบรดอฟอีกหนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพตราหมาแดง
สาธุช่วยชี้แนะช่องทางทำมาหากินด้วยเถิด
ไอ้หยุด ใครชอบมาแก
ต้องเรียกหาแคนโต อุปกรณ์เกษตรหลากหลายเลือกหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ถ้าอยากมีเงินใช้หนี้ต้องมีแคนโต
เอ็มร้อยห้าสิบ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ก็ในศึกจ้าวมวยไทยนะครับก็เป็นรายการกุศล โดยวันนี้นะครับเป็นรายการกุศลช่วยเหลือสวัสดิการราชการทหารกองประจำการและก็สนับสนุนสาธารณกุศลต่างๆนะครับ แล้วก็ในวันนี้ ในศึกจ้าวมวยไทยก็ยินดีเลยทีเดียวในกรมสารวัตรทหารเรือวันนี้นะครับ วันนี้ผู้ที่จะมอบ ได้แก่ประธานนะครับประธานจัดวันนี้นาวานาวาเอกจักรชัยน้อยหัวหาด ผู้บังคับการกรมสารวัตรทหารเรือนะครับก็พระบรมฉายาลักษณ์ ในหลวงของเรานะครับรัชกาลที่เก้า แล้วก็รองประธานในวันนี้นะครับนาวาเอกณรงค์หานพล รองผู้บังคับการกรมสารวัตรทหารเรือและผู้ที่รับมอบวันนี้นะครับเชิญเลยครับมอบเลยครับผู้ที่รับมอบวันนี้ก็คุณเถลิงอยู่บำรุงกรรมการผู้จัดการ นี่เลยครับในหลวงของเรารัชกาลที่เก้า แล้วก็อีกท่านหนึ่งผู้ที่รับมอบ วันนี้คุณพจนอุลปธรประธานบริหาร นี่นะครับ คุณเถลิงอยู่บำรุงเป็นผู้รับมอบ แล้วก็ประธานบอสบ็อกซิ่งของเราคุณพจนอุลปธร แล้วก็อีกท่านหนึ่งวันนี้นะครับคุณนิพนธ์เนียมท้วมคุณนิพนธ์เนียมท้วม เป็นผู้รับมอบแทนคุณเทรยุทธ์ผอประเสริฐกิจ วันนี้ผู้ที่ มอบก็นาวาเอกจักรชัยน้อยยุหารนะครับผู้บังคับการกรมสารฐานเรือ แล้วก็รองประธานวันนี้นาวาเอกณรงค์หานพลรองผู้บังคับการกรมสารฐานเรือนะครับนี่นะครับในเรื่องการกุศลและนี่ต้องยอมรับว่าในศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะครับทุกอย่างเลยทีเดียวมีแต่เพื่อนมีแต่พี่มีแต่น้องตอนนี้บนเวทีเลยครับ
ซูโม่ครับผู้นำแห่งเครื่องมือไฟฟ้าโดยบริษัทสามโกบกรุ๊ปจำกัด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก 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 เครื่องดื่มโลโซดีครับเครื่องดื่มน้องใหม่ของพี่เสกโลโซมีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง กล้าที่จะฝันกล้าที่จะฝ่าฝันโลโซดีติดตามชมยกสุดท้ายครับ
แฟนคลับของบิ๊กซงนะครับมหาชนวันทรงชัยครับบวกสิงห์มาวินพุธที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมไปดูแสงมณีอุ้มกับต๋องเชียงใหม่ครับใส่กับธนนชัยก้องศักดิ์เพชรพนมรุ้งซุปเปอร์แบงก์กับเพชรลำสินกิ่งซางเล็กปืนกลโอ้โหสุดยอดทั้งนั้นคุณครับพองครับ ยี่ห้อของธงชัยนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วการันตีอยู่แล้วศึกนี้
บนเวทียกสุดท้ายนะครับแม่ยกที่ผ่านมานี่คมเพชรฮึดขึ้นมานี่ เริ่มได้เสียงเชียร์พอสมควรนะครับแม่แต่เปิดฉากขึ้นมายกสุดท้ายนี่เหล็กไหลก็ ใช้ ด้านซ้ายอาวุธทางด้านซ้ายของตัวเองแหละครับที่ถนัดแข้งซ้ายเข่าซ้ายแม่ตอนนี้ล็อกในแน่นเลยนะครับ คมเพชรต้องเดินเข้าหาแล้วนะครับเปิดเกมแล้ว เพราะว่าแม่รับเยอะไปหน่อยนะครับตามที่คุณนกเรียนให้ทราบนะครับรับแล้วต้องคืน
นักมวยนี่บางทีบางครั้งเป็นสองภาคคุณขาวพอง
เออ อ่า
พระเอกกลางวันกับพระเอกกลางคืนนะครับ เคยดูไหมพระเอกกลางวันนะ
ใช่
เออเวทีนี้เป็นไงล่ะพระเอกกลางวัน
<laughs> แหมแต่หมัดซ้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับคมเพชรนี่ต่อยซ้ายเข้าไปนี่ เรียกเสียงฮือฮาซ้ายอีกแล้ว
ต้องรีบประเคนแล้วคุณขาวพองเลยเพนมาแล้วรีบประเคนหน่อย
<laughs>
ต้องรีบประเคนอาวุธหน่อย แม
แม่
่ ไปเชื่องช้าอุ้ยอ้ายคิดช้าทำช้านี่ ชายโครงรวนหมดแล้วครับ
แม่ อาวุธมวยไทยนี่ก็ย้ำตลอดเวลามากนะครับน้องๆหนูๆนี่เวลาได้ฝึกได้ซ้อมนี่ต้องเอาให้ครบนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ซ้อมให้ครบ เพราะว่า ทุกอาวุธมวยไทยเนี่ยเอาไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
เรียนรู้เพื่อสืบสาน
ไม่ใช่ว่า ใช่
เรียนรู้เพื่อออกกำลังกายนะครับคุณขาวพอง
ไม่ใช่ว่า
ใครมีชั้นมีเชิงมีแววก็มาต่อยอดเป็นแบบอาชีพได้นะครับ
เออ ใช่แต่ว่าพอไม่ได้ซ้อมไม่ได้หัดมาเนี่ยอย่างกรณีของทางด้านคมเพชรเนี่ยต่อยซ้ายเนี่ย ซ้ายนี่คือหมัดหลังนะครับ <laughs> ซ้ายนี่คือหมัดหลังแต่ว่าต่อยเลย มันจะไม่ความรุนแรงของพลังของหมัดเนี่ยจะไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นักนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการฝึกซ้อมการหัดเนี่ยมันต้อง ต้องฝึกให้ครบอะครับ
ถือว่าพลิกเล็กพลิกล็อกแล้วนะครับคู่แรกคุณขาพอง
อืม
ตลาดหลักทรัพย์มันอยู่ที่กางเกงสีแดงอ่ะขึ้นมา
ตอนนี้ปีกลองก็เริ่มเชิดแล้วนะครับ
ถามว่าปีกองที่ไหนมันที่สุดผมตอบได้เลยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่แหละครับ
<laughs> ใช่ดิ
ตีได้ทุกเพลง ต้นตำรับที่นี่เปิดแข่งขันเปิดอีกหนึ่งมิตินะครับคุณขาพอง
ใช่
มีการแข่งขันเป่าปีกองครับชนะเลิศก็ได้มาเป่าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
อืม อืม
นู่นแหละครับต้องหวนรำลึกถึงคุณสุดใจนั่นแหละครับ
อืม
ผู้เป็นคนต้นคิดนะครับ การเป่าปีกองอ้าวครบห้ายก ครบลงกราบเลยครับแพ้ชนะไม่รู้อาวุโสน้อยกว่าแต่อายุมันเท่ากันคุณครับผม
<laughs> ก็ ก็ขอโทษหน่อยนะเพราะว่า เตะไปเยอะแล้วครับ กรรมการ ธินกรรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้ทางด้านมุมน้ำเงินครับเหล็กไหลเอ็มเดนนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเมื่อชกครบ ห้ายกครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมมวยคู่ต่อไปครับ
อะไรน่ะ
ยาธาตุจอมทองไงล่ะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องขับลม